สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเนสรถดั้มเมืองโย้ยครับ เอา เปลี่ยนแนวครับเปลี่ยนแนวมานี่ เบิ่งรถพกล้อรถดำมาหลายแล้ว มาเบิ่งการย้าย สิ่งปลูกสร้างครับผม อันนี้เป็น ยุ้งฉางครับซันเหล่าหรือบรรเทาเอิญซันเหล่าครับ ยุ้งฉางนะเอาไว้เก็บข้าวนะครับ ย้ายจาก ตรงนั้นครับตรงที่เป็นหลุมนั้น มาไว้ข้างบนนี้ครับ ทีมช่างครับหกคน หกคนหกเสาครับ เอาเอามาเบิ่งการเดินทางของมันครับ อะไรดึงเลยอยากเบิ่งเลยดิเดี๋ยวนี้นะ ฮะ น้ำมันเบิดเอามาเติมแล้วซะ
ยังพาตายยาอยู่
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวสร้างตายยาซะก่อน
โอ้สั่งตายยาซะก่อนอืม
บ่ได้บ่ได้สูบยาบ่มีแห้งแหกได้เฮ็ดเวียกแล้วก็คาบไว้อยู่หันแล้วพัดเขาตาย
สั่ง สั่งเติมน้ำมัน <laughs> ใช้รอกห้าตันครับผมในการดึงในการเคลื่อนย้าย ในการยกครับ
ผมบอกว่า
เอาพร้อม
โอ้เด้อความงามเอาไว้เด้อ
ใช้ไม้นะครับ เป็น เป็นรางรองแล้วก็มี
กูบ่ได้ไปเมื่อเพราะว่ามือแรงลงคลองเด้อบ่ายโมงเขาว่าลงแล้วแล้ว
มีเหล็กท่อนนะครับ เหล็กกลม เลื่อนแล้วเลื่อนแล้วเลื่อนแล้ว ดึงครับผมดึงครับผม ไปครับเลื่อนไปเลื่อนไป
ดึงไปไว้สนุกดึงไปไว้
ครับมันค่อยๆเคลื่อนมาครับ อ๋อดึงครับโอ้ยดึงอุ้ย ครับนี่ครับเลื่อนมาแล้วครับ
ไว้ขนาดนี้กันมาครับเพื่อ นี่เห็นมันตกดิ ไปไปช่องเสียง
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ต้องค่อยๆขยับมานะครับ นี่ก็มาลงงานตั้งแต่เช้าแล้วครับผม เผื่อขุดเผื่ออะไรเนาะ ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานครับ โอ้ มาครับผมมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
ไม่สั่นเดี๋ยวไม่สั่นอยู่ข้างหลังบู มันกลายกันเอาไม้สั่นนะ
สูง
เอาไปมันเอาไปมันเอานี่ อุ้ย
นี่
สมองตรงนี้
ใช้เป็นเหล็ก กลม ท่อนสั้นๆครับลอง เห็นไหมครับแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆครับ แบบนี้เลยครับผม จะค่อยๆเลื่อนไปครับ พร้อมๆกันทั้งหกท่อน โอ้ยนี่บังคับเลี้ยววะนี่
มันจะมี
อ๋ออยากหนีออก ใส่พวงมาลัยเห็นไหม นี่ครับ การเดินทาง
เอาใหม่ที่นุกเอ้ยไม่นะ ก้าวเขาไปดิ
ที่อยู่ไว้ตรงนี้ครับผม เป็นยุ้งฉางขนาดเล็กๆครับเอาไว้เก็บข้าว บรรจุก็ สองร้อยสามร้อยกระสอบครับ ก็ย้ายที่อยู่ตรงนี้ก็ จะโล่งๆหน่อย อ่าเดี๋ยวหมุนแล้วครับ เอาถึงขั้นตอนการหมุนแล้วครับ เราจะเอาทาง หน้ายุ้งฉางนะครับมาทางนี้ หน้าเล้า หันมาทางนอกครับผม เอาหมุนครับหมุนหมุน การหมุนก็คือการดึงคนละทางครับ
สเปรย์จนลงทาง
การดึงคนละทางนะดึงฝั่งตรงกันข้ามนะครับ
สเปรย์จนลงทางช่วยน้ำน้ำมันว่าไปบ้านแก้งออกบ้านนั่นปลาลาย
นี่นะครับ
บ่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 
ฝั่งฝั่งนี้จะหมุนตรงนี้นะครับฝั่งหนึ่งก็จะหมุนฝั่งทางนู้นครับ
ลุงก็เอนะเพิ่นไปจิ้มนะ
ดูสิมันห้าไหม
แล้วถาม
ไม่ห้าไม่ห้าตอนหน้าดี
ตัวน้อยตัว ใหญ่เติมตำโปกแล้วมันแล่นนี่ ซื้อ
มีเขาเล่า
พันไร
ดึงครับผม
เดินพอเราแล้วพันไรไปมันก็ย่างบนหัวแล้วพันไรไป
ช่าง ช่างเถียงกัน <laughs> เย็นๆเด้อให้มันแล้วซะก่อน อุ้ย
ตายแป้งหน้าอะไรบอกงาน เดี๋ยวเดี๋ยวมันห้องแล้วก่อน
หมุนครับผมหมุนหมุนหมุน
เป๊ะเป๊ะ มึงห้องแฟนอะไรแล้วห้องมากิ้งเผื่อไปว่าทางนั้นทางไรลาย
นี่แค่บนจากเลขเอาแบบนี้
ยังว่าว่าแล้วมันมาดึงโซ่แล้วมันถึกแล้ว
บ้านนี้ดีกว่า
หามันดึงแล้วมันถึกแล้วหามันบ่ มันมาหาเจ้าก็บ่ทันบ่านี้
เจาะดังสืบเลย
ฮะ
หมุนครับผม สิ่งสำคัญก็คืออย่าให้มันตกไม้ครับ ถ้าตกไม้ไปแล้วเนี่ยโอ้โหเวรกรรมเลย
กูมันก็ไปพูดแล้ว
อยู่พี่มัน ง่าย เพราะงั้น
ผมแม่เอาไปพูดแล้วห้อง
ไปเลยเหรอป่านนี้ไปเลยเหรอ
เอาไปพูด
ไปเลยนะเลยไปเลยก็ได้
ไปเลยก็ได้ ถึงข้างนี้ลายเอา
บ่นี่บ่จักมันซึ่งได้แล้วนี่
ไปครับ ขึ้นโน้นแล้วครับผม เอ้ยจวดจวดจวดเอ้ย ไปครับผมไปครับ
นู้นู้มากมาก
ไปดึงขึ้นไป อึบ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  ไปเรื่อยๆครับผม